สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับเราสองคนในช่องกระแตน้อย Channel ค่ะพี่น้อง จัดเมนูหอยอีกแล้วค่ะพี่น้องในหอยนาหอยนาหนาเต็มดีขนาดตุลูติลีอยู่อุ้ย หนาเต็มว่าแม่นหนาทักของเลยละบาดนี้ จัดมากับตำหมกฮุงในข้างนอก
ผักกาดกรอบครับกับ
ผักกาดกรอบ
ผักกาดขาว
เอาทางนี้เอาอยู่บ่ผักนอก
เอาเอาเลยเอาเลย
เอาเสร็จละอู้ หามาจิ้ม
มามาครับมา
มา
อันนี้กินหอยแล้วมื้อนี้
ลงมือเลย กินหอยเขายัง
อืม
ตายกินหนังอะเขาเวิด หนังเข้มๆนะ กินเขาหลายๆอู้ อืม ฟัง ในหอยนามา กิน อืม
บ่ได้กดแล้วนั่น
อืม กินกับตำบักหุ่ง ผักหนอกนี่ อยู่กับตำบักหุ่ง แต่กี้มากมาก แต่ว่ามันเป็นผักหนอกอิหยังใบกลมๆมึนๆเนาะมันบ่ได้เป็นแบบนี้ มันเป็นผักหนอกอิหยังบ่จัก เขาเอิ้นผักหนอกบ้านบ่
แม่น
<laughs> อืม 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 จั่งซี้แหม มันจั่งอันนั้นเนาะ หัวมันพลอยดี
แม่นอยู่ โอ้ย หัวหอยเสีย
อืม มันหลุดบ่
มันหลุดมันหลุด
กินข้าวยามเที่ยงพี่น้อง กินกับตำบักหุ่ง อืม อืม โอ้ย อืม จังยุบเอาซั่น <laughs> อื้อหือ ตำบักหุ่งก็สุดยอด จวดคือเก่า อืม มื้อนี้ลืมเอาช้อนมา
โอ้ไปสดข้าวเหนียวไว้ <laughs> สดบ่ได้
บ่แม่นเอามาเคลียร์
เนาะ <laughs>
<laughs> เอามาเคลียร์ต่อม อืม อืม
อืม
หมด อืม หน่วยน้อยๆแต่อันซ้อนสันซ้อนเนาะ
อ๋อเต็ม
หน้าเต็มตะปอกแตกปัก โอ้
กินหอยนี่
บ่จักอีซ้ายบ่จักอีขวาอืม
กินหอยนี่เขายั่ง
เขายังตัว ข้าจิ้มแต่หอย <laughs>
ลืมใส่ข้าว
ว่าตอนนี้มันเป็นเวลาพักเที่ยงเนาะ ไม่กินข้าวเที่ยง
มา
ไปเป็นแบบไปเฮ็ดงาน
โอเคอยู่
โอเคอยู่ ช่วงนี้เพิ่นต้องได้ บ่าวกำไปเฮ็ดงานแหน่ แล้วก็มาอั่นหาหญ้าให้งัวนำ <laughs> พอดียามเที่ยง ก็มากินข้าวกินข้าวอยู่เรือน อืม
โอ้ตำบักหุ่งเผ็ดอยู่เนาะ
อืม เผ็ดใส่บักพริกแห้ง บักพริกแห้งเผ็ดดี <laughs> เผ็ดดี <laughs> พู้น หน้าบักนาว บักนาวหลาย อืม แซ่บอยู่ หัวมันพลอยหัวหอย
อืมบักนาว <laughs> ใส่หลาย
หน่วยใหญ่หน่วยหนึ่ง เต็มที่ <laughs>
พอได้บีบเด้นี่ <laughs> มันสิบีบ <laughs> คันบีบสิส่ำใด
เดี๋ยวนี้บักนาวมันถูกเนาะ นำบ้านเรา กระแตน้อยอยู่บ้านกระแตน้อยก็จะ ลงอันนั้นแหละได้พี่น้อง เตรียมสิลงผักแล้ว เพราะว่าร้าน ร้านผักตั้งเวทีแล้ว <laughs> เตรียมแล้ว ว่าแม่นหมอลำสิรำแล้วว่าซั้น จะปลูกผักให้ดู ใบหยังเฮ็ดเตรียม เตรียมร้านอิหยัง ปลูก ปลูกผักให้ดู ปลูก อั่น เขาเรียกว่าผักอิหยัง ผักขี้คร้านบ่ ปลูกใส่กล่องโฟม ใส่น้ำเนาะ เทื่อเดียวแล้วบ่ได้มาหดผัก บ่ได้มาหด เปลืองแค่น้ำใส่กล่องโฟม อื้อหือ เป็นไง
แซ่บ
<laughs>
ถ้าจะจิ้มหอยลืมใส่ข้าวก่อน
อื้อหือ น้ำตำบักหุ่งมันไหลมาทางพี้เบิด ลืมรอง ลืมรองขึ้น อื้อหือ คัก แซ่บอยู่ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ อ่ะ คนละหน่วย เปลี่ยนทางนั่ง มานั่งร่มกอไผ่ คือจั่งสีสันเนาะ <laughs>
เอาข้าวปิดเด้อ
อืม ปิดเลย อืม
อืม
อืม อืม ยำบักหอยอยู่ แซ่บ
อื้อแซ่บครับมื้อนี้ตำบักหอยนากับตำบักหุ่งแซ่บ
หอยนาเนาะ
อ่ะกับข้าวเที่ยงนะครับมื้อนี้เนาะ
อืมแต่ว่า
เอามื้อนี้ผมนะ
หอยหอยนานี่มันหนาเต็มดีเลยเทื่อนี้
แม่นอยู่อืม
แบบเต็มเต็มคูหน่วยเลย
อืม
มันก็เลยตุลุติลิหยำง่ายพลอยพร้อม เอาฝากต่อ
อ่ะเอามื้อนี้ผมก็ขอขอบคุณพี่น้องที่เขามาติดตามรับชมผมกับกระแตน้อยตลอดมาเนาะครับเนาะอ่ะมื้อนี้ผมก็ฝากด้วยเด้อครับช่องกระแตน้อย Channel มื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับเนาะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ